มันจะได้ พักเที่ยงแล้วมีคนดูไหมน้อ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่น้องที่เข้ามาดูรับชมนะฮะ พอดีมี พี่น้อง FC ทุกท่านถามกันเยอะว่า 37SUV 9 นิ้วออฟ0สีปีเก่า อยากเห็นรีวิวชัดๆนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวป้อจะมารีวิวทุกรายละเอียดทุกมุมให้ดู ว่าสีมิติมันเป๊ะมันเทพขนาดไหน นะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมาไลฟ์นานมากเลยนะฮะ พอดีล้อตัวนี้เป็นล้อตัวสีใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกรายละเอียดให้ดู แล้วราคาผมบอกเลยนะฮะ เปิดตัวโคตรถูก ราคาพี่น้องจับต้องได้นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวป้อมาเจาะลึกให้ดู นะฮะ บอกเลยว่าสีเทพมาก สีเทพมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมพาให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเนี่ย ให้ดูชัดๆ <coughs> อันนี้คือ สเปค 3 TE 37SUV 9 นิ้วออฟ0สีปีเก่านะฮะ สีปีเก่า สีปีเก่า นะครับ ให้ดูรายละเอียดเนื้อสี นะฮะ โอ้โห เจ้าแม่เอ้ย ดูรายละเอียด ดูฟอนต์ตัวหนังสือ คม คมมาก เป็นไงครับ เป็นไงครับ ดูความวาวของขอบ นี่นะครับ คือสีปีเก่า นะฮะ นะฮะ ดูเนื้อทราย ที่ฉีดเป็นสีปีเก่านะฮะ นี่คือเนื้อทรายละเอียดยิบยิบนะฮะ นะครับ ดูรายละเอียด โอ้โห แม่งเอ้ย เป๊ะ แม่งเป๊ะมาก นะครับ แล้วล้อตัวนี้นะครับ ป้อจะบอกให้นะฮะไฮไลท์ที่จะเป๊ะไม่เป๊ะนะฮะอยู่ตรงนี้ นี่ ปลายก้านเห็นไหมฮะเห็นเนินตรงนี้ไหมเนี่ย มันต้องบิด นะฮะมันต้องบิดเนี่ยเอกลักษณ์ของ Vogue TE 37ทุกโมเดลเลยผมบอกเลยนะว่าทุกโมเดลมันต้องบิดปลายตรงขอดตรงเนี้ยฮะมันต้องบิด นะฮะอันนี้อะไรเอกลักษณ์ถ้าจะเก็บรายละเอียด detail มันต้องเป๊ะแบบนี้ นะฮะ แม่งสุดตารางฮะผมบอกเลย นี่คือสีพิเศษนะฮะสีพิเศษสีปีเก่า นะครับสีปีเก่าล้อแบรนด์ไทยนะฮะล้อแบรนด์ไทย โอ้โห แม่งแววมาก ดู ครับ ดูมิติครับ นะฮะเพจท้องล้อครบๆนะฮะ เป็นไงฮะเพจท้องล้อครบๆเพจท้องล้อครบๆนะฮะ เพจท้องล้อครบๆเป็นไง โอ้โห สุด นะฮะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับรายละเอียด <coughs> บอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้สุดมาก มิติบอกเลยว่าเหมือนแท้มาก นะฮะเก็บรายละเอียดทุกจุด ทุกจุดจริงๆผมบอกเลยว่าเก็บรายละเอียดทุกจุด นะฮะ นะครับ สำหรับพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาดูรับชมนะครับล้อตัวนี้คือล้อ TE 37 SUV 9 นิ้ว off 0สีปีเก่า นะครับสีปีเก่าสวยใช่ครับขอบคุณมากครับสีเป๊ะมากรายละเอียด detail เป๊ะเวอร์เวอร์ นะ สุดนะครับตัวเนี้ยผมบอกเลย สุดมาก นี่ผมให้ดูชัดๆเนื้อสีทรายสีปีเก่า เห็นไหมครับ ละเอียดมาก นะฮะ และอย่าลืมนะครับเล่นให้สุดต้องดูปลายก้านนะฮะตรงขอดบิดนะฮะมันต้องมีนะครับมันถึงจะเก็บรายละเอียดทุกอรรถรส อย่างนี้สิเขาเรียกว่าสุดตารางสุดปอกวัยรุ่น นะฮะ ล้อแบรนด์ไทยแท้นะครับรับประกันโครงสร้างล้อโครงสร้างสีสีปีเก่านะฮะ ราคาเปิดตัว สุดอลังการนะฮะ สุดๆบอกเลยครับว่าสุดๆนะฮะ รายละเอียดนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่นะครับล้อตัวนี้นะฮะป้อมาเจาะลึกให้ดูเพราะว่าพี่น้อง FC ถามกันเยอะมากนะฮะว่าสีปีเก่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะฮะ ป้อเลยมาเจาะให้ทุกรายละเอียดทุกมุมนะครับ ถามกันเยอะมากว่า มันยกไหมนี่ ดูก้านครับ สุดปอกครับ สุดปอกสุดตารางครับ เห็นไหมฮะ สุดปอกสุดตารางครับ มิตินี่ผมบอกเลยว่าแท้นะฮะแท้นะฮะ นะครับล้อเป็นล้อแบรนด์ไทยนะครับล้อเป็นล้อแบรนด์ไทยนะฮะล้อแบรนด์ไทย แบรนด์ไทยแท้รับประกันโครงสร้างล้อโครงสร้างสีนะครับ ล้อตัวนี้ป้อประกาศบอกตรงนี้เลยตอนนี้เปิดตัวอยู่ชุด1ชุด4วง TE 37 SUV 9 นิ้ว off 0 1ชุด4วงในราคา 14,900 บาทราคาเปิดตัวนะฮะอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับราคาพี่น้องวัยรุ่น FC ทุกท่าน ให้ราคาพี่น้องวัยรุ่น FC ทุกท่านนะฮะสเกลล้ออย่างที่เจาะลึกให้ดูนะครับว่าเป๊ะเวอร์ นะฮะเป๊ะเวอร์นะครับใส่ไปไม่อายใครนะฮะไม่อายเด็กมันแน่นอนนะครับเล่นทั้งทีอย่างที่บอกกัน เล่นล้อที่มีคุณภาพมีการรับประกันหลังการขายนะฮะ แล้วผมบอกเลยว่าใส่ไปก็สบายใจ นะครับของถูกมีเยอะในท้องตลาดนะฮะแต่ของคุณภาพที่ท้องตลาดจะมาขายกันผมบอกได้เลยว่ามีน้อยนะครับตัวนี้ป้อมาเปิดตลาดใหม่นะฮะล้อแบรนด์ไทยแท้นะฮะล้อแบรนด์ไทยแท้ย้ำนะฮะว่า Make in Thailand เปิดตัวอยู่ที่ 14,900 บาทเท่านั้น นะฮะเท่านั้น พี่ๆที่เห็นไลฟ์นี้คลิปนี้นะครับถ้าชอบมาดูตัวจริงได้ที่ร้านนะฮะหรือสั่งซื้อสั่งจองกันก่อนได้ราคานี้ป้อเปิดให้ราคาเปิดตัวล้อแบรนด์ไทย 14,900 บาท นะครับ 14,900 บาท 37 SUV 9 นิ้ว off 0นะฮะป้อมาเจาะรายละเอียดลึกๆให้ดูแล้วนะครับก็สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาก็เปิดดูย้อนหลังเอาเนาะ เจาะให้ทุกละเอียดทุกมุมนะครับถ้าใครอยากจะเห็นชัดๆนะฮะเดี๋ยวจะส่งรูปในส่วนตัวให้นะครับแต่ที่ไลฟ์ไปเมื่อกี้ผมเจาะให้เห็นทุกมุมเลยนะครับก็ลองย้อนดูนะครับก็ยังไงขอตัวก่อนบ๊ายบายอย่าลืมนะฮะผมเปิดตัวอยู่ที่ 14,900 บาทเท่านั้น นะฮะ4วง1ชุดนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ